สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆผู้ติดตาม วิดีโอของผมอยู่ในขณะนี้นะครับ เช้ามื้อนี้อากาศเย็นๆนะครับพี่น้องอากาศดีดีนะครับ แสงพระอาทิตย์กระสอดส่องนะครับแสงพระอาทิตย์กระสอดส่องนะครับ ลงสู่น้ำนะครับ ก็ทำให้มีความสวยงามมืดครึ้มจักหน้อยเพราะว่าช่วงนี้มีพายุเข้ามาพี่น้องที่รักและเคารพครับผมจะให้พี่น้องติดตามชมผมมาอันนี้ครับคือถนนเข้าหมู่บ้านบ้านห้วยฝา ตำบลนิคมห้วยเผิงอำเภอห้วยเผิงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ด้านด้านนี้ออกจากหมู่บ้านมานิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นอ่างนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยฝาตำบลนิคมห้วยเผิงอำเภอห้วยเผิงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีเนื้อที่อยู่ประมาณบ่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ไร่นะครับพี่น้อง มื้อนี้จะเอาประวัติอ่างห้วยฝามาให้พี่น้องได้ชมเพราะมันเป็นข่าวซาข่าวลือ ออกมาฉะนั้นมื้อนี้เฮาจึงตามไปหาข้อเท็จจริงพยานปากหลายคน ว่า อ่างบ้านห้วยฝา มีจระเข้ สองพัน พันหนึ่งคือจระเข้พันถำท่านพันน้อยบ่ใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะประมาณทอแผ่นแป้น ทอขาโตนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง อีกพันหนึ่งก็จะเป็นพันพญาชาละวัน เป็นโตใหญ่ ขนาดบ่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เมตร เอาพี่น้องบางคนหลายท่าน เอาบ่แม่นเอามาเว้าตัวกันบ่ ด้วยเกียรติด้วยตำแหน่งอดีตนายกอบต.นิคมห้วยเผิง บ่เอามาเว้าให้พี่น้องฟังหรอกครับเรื่องตัวเอาเรื่องจริงมาเว้ากัน ฉะนั้นก่อนผมจะเอามาลงคลิปตรงนี้ ผมก็ไปสอบปาก หาพยานปากยืนยันมาว่าเห็นจริงหรือไม่ นะครับพี่น้องครับ ด้วยความเคารพในเรื่องในเล่าในการ ที่จะเป็นอ่างมานี่ ใส่กันน้ำอยู่ในแห่งนี้นะครับบ่ต่ำกว่าแปดสิบปีครับพี่น้อง มีรอบภูเขาป่าไม้ ด้วยความสวยงามนะครับ เป็นป่าเป็นภูเขา ล้อมรอบนะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ ด้วยความเคารพของพี่น้องผมจึงว่าเป็นอย่างจังเอามาลง ผมบ่อยากให้มันเกิดลักษณะที่ว่า งัวหายแล้วมาล้อมคอกนะครับ ประมาณมือสองมือที่ผ่านมาผมได้พบกับท่านปอจรัญหรือปออาวุโสของอำเภอห้วยเผิงเฮานะครับ ก็ได้คุยคุยกันกันว่าถ้าเรื่องที่ผมเอามาลงเฟซนี่เป็นเรื่องจริงผมมีพยานจริง ท่านปออาวุโสหาแนวทางซอยเหลือแก้ไขปัญหา นี่ ออกไปจากอ่างให้แน่เด้อครับ อันนี้ด้วยความเคารพเด้อครับพี่น้อง ด้วยความเคารพเด้อครับท่านปอ ขอความอนุเคราะห์ แต่ว่าจริงบ่จริง เท็จจริงประการใด อยากให้พี่น้อง ติดตามเบิ่งฟังพยานหลักฐาน มื้อนี้มีพยานหลักฐานบ้านเราสีแก้วก็มี พยานหลักฐานบ้านหนองแสงก็มี พยานหลักฐานบ้านห้วยฝาก็มี ผู้ที่จะมาแจ้งว่าเห็นจริงหรือบ่จริง ฉะนั้นหลักฐานแค่ ห้าหกคนคงสิเพียงพอคันอยากได้หลักฐานเพิ่มเติมโปรดเข้ามาติดตามที่ผมลงเฟซไปผู้เพิ่นเห็นนะครับ ต้องไปสอบถามอีกครั้งเพื่อความชัดเจน แต่วันนี้มื้อนี้ผมเอามาลงรับประกันได้ว่า บ่แม่นเรื่องกุขึ้นมา บ่แม่นว่าเรื่องเท็จ เป็นเรื่องจริงๆซึ่งเห็นมา ปีนี้ก็เห็น ปีกายมานี่ก็เห็น ปีที่ผ่านมาหนึ่งสองสามเห็นหมดทุกปีนะครับฉะนั้นพี่น้องครับผมขอฝากเตือนไปทางผู้หาอยู่หากินนะครับกลางค่ำกลางคืนกลางเว้นก็ดีมาผู้หนึ่งคนเดียว นะครับให้ระมัดระวัง แล้วโดยเฉพาะลูกหลานมาเล่นน้ำนะครับ ลูกหลานมาเล่นน้ำ ช่วงมันบ่มีเหตุเกิดก็บ่เป็นหยังดอกครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุ พี่น้องจะว่างัวหายแล้วมาล้อมคอกมาเป็นกระต่ายตื่มตุ่มบ่แม่นเด้ครับพี่น้องเนาะ ฉะนั้นครับเช้ามื้อนี้พี่น้องติดตามรับชมรับฟังวิดีโอของผมขอให้พี่น้องทุกคนนะครับชิปเข้าไปเบิ่งหา ชมพยาน ปากพยานหลักฐานที่เพิ่นมายืนยันว่าเห็นในอ่างเฮา นะครับ ฉะนั้นเช้ามื้อนี้นะครับผมก็ขอยุติเฉพาะผมแต่เพียงส่ำนี้ ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีความสุขทุกคน ถูกหวยรวยเบอร์ลำลำรวยรวยทุกทั่วหน้ากัน สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ